เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel และเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสรุปรวมนะครับภารกิจราย Season เนาะซึ่งเป็นภารกิจราย Season นะครับที่ได้ทำการเปิดเข้ามาใหม่นะครับในวันนี้ซึ่งเป็น Season ที่ 6 แล้วนะครับซึ่งภารกิจจะมีอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ให้เข้ามาตรงนี้ครับจากนั้นนะครับไปตรงคำว่าราย Season ครับ อันนี้นะครับคือภารกิจที่เราต้องมาทำกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไล่ดูกันตั้งแต่ภารกิจแรกเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภารกิจแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เราใช้ปืนอะไรก็ได้ครับที่อยู่ในสายของ Assault Rifle นะครับสังหารศัตรูให้ได้ 5 ครั้งหรือ 5 คน ปืน Assault Rifle เป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับต้องบอกก่อนครับว่าผมจะย้ำแบบนี้ทุกคลิปนะครับเพื่อความเข้าใจแล้วก็การเพื่อไม่ให้ เพื่อนๆนะครับสับสนในการทำภารกิจนั่นเองนะครับปืน Assault Rifle ก็คือปืนพวกนี้ครับที่อยู่ตรงหน้าจออย่างเช่นปืน M16 นะครับปืน AK47 นะครับพวกนี้หรือว่าปืนที่ผมเลื่อนตามหน้าจอเนี่ยครับเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกกระบอกเลยนะครับเพราะอยู่ในสายของ Assault Rifle นั่นเอง ให้เพื่อนๆเลือกมา1กระบอกครับแล้วนำไปสังหารศัตรูให้ได้5ครั้งหรือ5คนเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะผ่านในส่วนของภารกิจแรกแล้วนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่2ครับก็บอกว่าให้เราใช้ปืน Assault Rifle อะไรก็ได้ครับสังหารศัตรูให้ได้10ครั้งหรือ10คนเท่านี้ครับเราก็ผ่านในส่วนของภารกิจที่2แล้วนะครับ ต่อมาครับในส่วนของภารกิจที่3นะครับก็บอกว่าให้เราใช้ปืน Assault Rifle อะไรก็ได้ครับสังหารศัตรูให้ได้5คนด้วยการยิง Headshot หรือว่าการยิงที่หัวของศัตรูนั่นเองนะครับ5ครั้งหรือ5คนเท่านี้ครับเราก็ผ่านในส่วนของภารกิจที่3แล้วนะครับ ภารกิจที่4นะครับเขาบอกว่าให้เราได้ MVP 1 ครั้งในโหมด Multiplayer MVP คืออะไร MVP ตัวนี้นะครับหมายถึง การที่เราสังหารศัตรู ให้ได้มากที่สุดในตานั้นๆนะครับ เราก็จะสามารถได้ MVP 1 ครั้งในโหมดของ Multiplayer นะครับ ต่อมาในส่วนที่ ภารกิจที่5นะครับ เขาบอกว่า ให้เราได้เหรียญตา Double Kill 3 ครั้งนะครับ ในภารกิจนี้เนี่ยเราจะใช้ปืนอะไรก็ได้นะครับ แต่เราต้องได้เหรียญตา Double Kill นะครับ 3 ครั้งในโหมดของ Multiplayer นะครับ เหรียญตา Double Kill เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับผม อันนี้ครับคือเหรียญตา Double Kill นะครับ เพื่อนๆนะครับจะต้องได้เหรียญตา Double Kill 3 ครั้งนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้เหรียญตา Double Kill 3 ครั้งแบบนี้นะครับ เราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจที่ 5 แล้วนะครับนะครับ และแล้วนะครับเราก็มาถึงในภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งในภารกิจสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ภารกิจนะครับ แต่ว่าเขาจะให้เราเลือกทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งนะครับ ภารกิจแรกเขาบอกว่าให้เราสังหาร 10 คนด้วยปืน GRAU 5.56 นะครับ ที่มีไว้ใน Battle Pass 10 ครั้งหรือ 10 คน หรือนะครับเราจะใช้ปืน Assault Rifle อะไรก็ได้นะครับ สังหารศัตรูให้ได้ 15 ครั้งหรือ 15 คน เท่านี้ครับเราก็จะผ่านในส่วนนี้แล้ว แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่ติดปัญหาในเรื่องของภารกิจแรกก็คือว่าสังหารศัตรู 10 คนด้วยปืน GRAU 5.56 เนี่ย ที่เขาบอกว่ามีไว้ใน Battle Pass นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีวิธีปลดล็อกมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ง่ายมากครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับวิธีการปลดล็อกปืน GRAU ก็คือนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการนะครับ เก็บเลเวล Battle Pass ให้ถึงเลเวล 21 นะครับ เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถปลดล็อกปืน GRAU 5.56 ได้แล้วนะครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับ จะเป็นปืนสายฟรีเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะเสียตังค์หรือว่าเป็นสายฟรี ก็สามารถรับปืนนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ เพียงแค่เราปลดล็อกเลเวล Battle Pass ให้ถึงเลเวล 21 เท่านั้นเองนะครับ ก็ภารกิจโดยรวมทั้งหมดในวันนี้นะครับ ที่ผมได้สรุปไปนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel กันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย